สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Parkmalody นะครับผมวันนี้ผมจะมาเป็นเขาเรียกว่านักอะไรนะมอส
สตรีมเมอร์เหรอ
เป็นนักสตรีมเมอร์เนื่องด้วยเผอิญแบบจะไปซื้อไมค์ไก่มอสที่ฟอร์จูน
พูดแล้วก็เขิน
<laughs> ไม่อัดเสียงมอสอยากได้ไมค์อัดเสียงสรุปวันนั้นไม่ได้ไมค์เลยไอ้มอสได้ Nintendo Switch กลับบ้านประเด็นคือถ้าเกิดซื้อ Nintendo ไอ้มอสจะลดราคานะคะฮัลโหล <laughs> อยู่ๆกูก็ได้ของกลับมาเฉยๆเลยคือผมมาอยากได้อันเนี้ยมานานมากแล้วแต่ว่าตอนสถานการณ์โควิดจาก 3,500 ขึ้นไป 7,000 ผมหาได้ถูกสุด 5,700 ณตอนนั้นนะโหขึ้นแบบโคตรพ่อโคตรแม่ขึ้นเหมือนโควิดมันซาซามันก็เลยกลับมานี้เราได้ราคา 3,700 มันคือ Ring Fit นะครับมันคือเกมออกกำลังกายทุกคนเกมออกกำลังกายที่ว่าคือมันจะเป็นเกมที่แบบว่าฝนมันตกเนี่ยเราออกไปไหนไม่ได้เราก็ออกกำลังกายที่บ้านแทนเขาบอกว่ามีคนน้ำหนักลดจากเกมนี้เยอะมากผมก็อยากลองดูว่าเป็นยังไงคือผมมามีปณิธานตั้งใจไว้แล้วว่าอยากได้เกมนี้ไงมันไม่เหมือนอีมอสที่แบบพอไปดูหน้าเกมเขาให้เลือกว่าจะเอา Animal Crossing กับ Harvest Moon เฮ้ยเอาอะไรดีวะปาร์คเนี่ยพวกแบบไม่มี passion แบบไม่มีเขาเรียกว่าอะไร
ไม่ได้กินมาก่อนไอ้เหี้ย
ไม่ได้คิดมาก่อนสุดท้ายเอา Animal Crossing มาเหตุผลเพราะว่ามันว่ายน้ำได้พูดตรงๆว่าไม่เคยสัมผัสไม่เคยเล่นมาก่อนเปิดมา ปึ้มเจอตัวเกมก่อนนะครับทุกคนหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าเกมแบบว่าเกมแบบนี้ตลับมันจะหน้าตาเป็นไงอะไรแบบนี้เดี๋ยวผมจะแกะให้ดู1 2 3
แหม่เหมือน memory card กล้อง
<laughs> มีอยู่แค่นี้ทุกคนอันนี้คือตัวเกมนะเดี๋ยวเรามาดูว่ามันต้องทำยังไงบ้างอ๋ออันนี้
อันนั้นไว้ใส่ขา
สีฟ้าใส่ขาสีแดงใส่นี่โอเค
มึงคิดว่ามันจะช่วยปะ
แล้วอันนี้ใส่ตามบวกลบทุกคนมันมีสัญลักษณ์บวกกับลบอย่าไปเหมือนอีมอนนะมาแล้วผมบอกไว้ก่อนนะว่าอันนี้ผมเพิ่งซื้อไอตัวบันทึกหน้าจอมาอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่ามันผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยเสียงไม่มีหรืออะไรก็ผมขอโทษด้วย setup guide ก็ใส่แล้วไงเกิดอะไรขึ้น
เขาสอนเฉยๆกดออกไปดิ
ไม่จำเป็นกูรู้ไอ้เรื่องแค่นี้มันง่ายเจ้าประเทศอยู่ในแคนาดาหรืออยู่ข้างนอกแคนาดา เฮ้ย เอาอยู่นอกแคนาดาเนาะ
อยู่นอกอยู่นอก
เท่ว่ะไปแล้วทุกคนโอ้ยทุกคนดูดิ นี่ เฮ้ยไอ้มอสทำมาเล่นไป
เอ๊ะแม่อยากกินทอดมันหมูจูเนียร์
หนึ่ง ไปทุกคน
มันอยู่ตรงข้ามกับขายปลาทาง
ไปแล้วครับ
ทางฝั่ง
ไปครับ ผมวิ่งกันนะผมวิ่งกันนะ เนี่ยมันสามารถแบบว่าอย่างนี้ได้ทุกคนปล่อยพลังหรือว่าดูดของเนี่ยอ่ะถ้าเกิดเราอยากจะลอย ให้ทำอย่างนี้เห็นไหม ค่อยๆบีบอ๋อเฮ้ยเฮ้ยไอ้ล่วง อ๋ออย่างนี้ทุกคนลอย เย็ดเค
บีบก็คือปล่อยพลังเหรอ
แม่ดัดลอยอย่างเงี้ยมันจะค่อยๆลงไปเรื่อย เย็ดเคไปแล้วไปทุกคน ค่อยๆลงเดี๋ยวไม่นิ่ม เรายิ่งวิ่งเร็วเท่าไหร่มันยิ่งเร็วนะทุกคนให้ดูอย่างเงี้ยเห็นไหม เราปล่อยไป ไป เฮ้ยผมไวสัตว์อะตอนนี้ผมโคตรเก่งอะ
อืม
เฮ้ยผมเก่งจริงทุกคน ดูด เอาผี
คืออะไรอ่ะ
เริ่มใหม่เหรอเจอผี
สู้สู้
มีสู้ด้วยไอ้เหี้ย โอ้ย Fit Battle ไปดิมาดิ มาดิ ไปแล้วไอ้มอสช่วยกูด้วย
มึงคิดว่ากูช่วยอะไรมึงได้
กูสนุกอยู่คนเดียวตอนเนี้ยเฮ้ยดีว่ะเฮ้ยมอสมึงใช้มึงมันผอมจริงนะมึงเชื่อกูดิ
กูยังไม่อยากผอมตอนนี้มึงเล่นเลย
โอ้โหสู้ด้วยออกกำลังกาย
สควอตเหรอ
เออไปทุกคนนับแล้ว ค้างไว้ อ๋อ กลับ อ๋อเนี่ยมันช็อก โอ้โห มึงเอ้ย
สควอตจริงด้วย
โอ้ โอ้ย โอ้ยไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว โอ้ย เมื่อไหร่มึงจะตายเนี่ย
แล้วมันจะปล่อยสู้ปะพลังมันอยู่ข้างล่างไงมึงดูหูยอีกเยอะยังไม่ถึงครึ่งเลย
โอ้ย หืม โอ้ย ไปทุกคน โอ้ย โอ้ยไม่ไหวแล้ว มึงตายที่เธอ โอ้ย
มึงต้องนั่งนานๆเลยเปล่า
โอ้ย อ๋อ สควอต20 ครั้งเอ้ยเท่าไหร่วะเนี่ยเนี่ยมึงเห็นป่ะ16 15ตายแน่ โอ้ยโอ้ยแล้วโอ้ยแล้วโอ้ยโอ้ยแล้วครับโอ้ย อะไรอ๋อโอ้ยไม่ทันไอ้ก็นั่งอีกโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันผอมเลยโอ้ยตายแล้วโอ้ยโอ้ย โอ้ย อะไร ดูดวิญญาณชกต่อย อะไรอ่ะ overhead press มึงทำไมต้องสู้นานขนาดนี้ไหม ดัน อ๋อ อ๋อ
โอ้ยมึงกูทำไม่ได้นะกูไม่เล่น
โอ้โห อ๋อ เอาดิ อ๋อมันจะบอกเลยเว้ยว่าได้ร่างกายตรงไหนเห็นไหมทุกคนเห็นไหม
ใช่มันจะบอกได้แขนได้แอปได้
โอ้โหโคตรดี แต่ไม่ดีแล้วตอนนี้ไม่ไหว อ๋อ
มึงเลือกหมวด Intense อะ Intense ก็คือเหนื่อยหอบ
อ๋อ
ถ้ามึงเลือก Extreme มึงก็ น่าจะตายนะ
อ๋อ อ๋อ ทุกคน18 ทีอ่ะ มาแล้ว โอ้ โอ้ยโอ้ยไอ้ยักษ์นะโอ้ยเจ๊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 โอ้ยไม่ได้ อ๋อ โอ้ย ไม่ไหว ได้5 เหรียญพ่อมึง
<laughs>
เออ โอ้ย เลเวล2แล้วดีใจจังเลย
เย้
อ๋อมันค่าโจมตีก็เพิ่มขึ้น ทุกคนผมยังไม่จบด่านนี้เลยเนี่ย ไปเร็ว ไปต่อโหมึง6 นาทีแล้วอะ
วาย มัน limit 5จะถึงแล้วน่ะ
พังกล่อง
แต่มัน limit 5นะ
คือดูดนี่คือการดูดนี่ทุกคนดูดเหรียญ อย่างนี้คือแบบว่าไปดิ ไม่ทันแล้ว ว้า อย่างนี้
มันไม่มีนับถอยหลังเหรอ
ฮะ
ไม่มีนับถอยหลัง
มันคงแบบทำลายสถิติไปเรื่อยๆอ่ะมึงประมาณนั้นอะ เข้าใจปะแบบว่า
ยกขาสูง
โหได้หัวเข่ากี่เปอร์เซ็นต์
ผี วิ กูเกลียดไอ้เหี้ยเนี่ยนะกูไม่เล่น
Give up Give up ยอม
<laughs>
ไม่ไหว
เหนื่อย มึงเล่นดิแน่จริงอ่ะมึงก็เล่นยังไม่จบ
ไม่ไหวทุกคน
เราไม่ต้องเล่นนะคะเรามาเล่นเกมอะไรที่มันน่ารักน่ารักแบบนี้ดีกว่า
ไม่ไหว เอาทุกคน เอาเป็นว่า ผมคิดว่า
ซื้อ Animal Crossing เล่นนะคะทุกคน
มันเป็นเกมที่ ดีมาก แล้วก็ ทำให้เราแบบได้ออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันเหนื่อยจริงๆเหนื่อยจัดๆเลยวันนี้อ่ะทุกคน เราจะมารอดูกันว่า ผมจะเล่นได้กี่วัน
กูว่าพรุ่งนี้มึงก็เลิก
ไม่เลิกแบกกูไม่เหมือนมึงไงมอส
ไม่มึงอาจจะเล่นเวลแรกอ่ะเหมือนวิ่งวิ่งหน้าหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เอ้ยแต่อันนี้มันดีกว่าวิ่งตรงมันได้ทุกส่วนไงมันให้เราสควอตมันให้เรายกมันให้เราบีบแต่ปวดจริงปวดแบบปวดไปเลยอ่ะ
มึงอาจจะนอนหลับฝันดีคืนนี้
อ่ะทุกคนประมาณนี้หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง Parkmalody ด้วยนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
กดติดตามเลยช่อง Parkmalody ช่องนี้ แล้วคุณจะไม่เสียใจ กดกระดิ่งกดไลค์ก่อนสมัครสมาชิกไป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 